TasteAtlas ค่ะ จัดอันดับเมนูอาหารและร้านดังจากทั่วโลกเพื่อให้นักชิมได้ตามรอยกัน ล่าสุดจัดอันดับ 150 ร้านอาหารที่เป็นตำนาน น่าไปชิมในปีนี้ปี
อืม
2024 โดยจัดอันดับจาก 23,751 ร้านดั้งเดิม หู
อืม
เยอะมากเลยนะ 20,000 กว่าร้านนะคะ
น่าภูมิใจนะ อืมอืม
แบ่งการจัดอันดับพิจารณาเกณฑ์ 3 ข้อก็คือเรื่องของอายุของร้าน การให้คะแนนของคนกิน และการจัดอันดับเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านจากทาง TasteAtlas นะคะ
อืม
ซึ่งทิพย์สมัยค่ะ เป็นร้านอาหารที่เข้าไปติดอันดับที่
อื ม
48 ในการจัดอันดับครั้งนี้
ครับที่สมัยก็
ระบุว่า
ผัดไทยประตูผีใช่ไหมเออ
ผัดไทยประตูผีใช่ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งร้านค่ะก็คือร้านประจักษ์
อืมฮึ
ติดอันดับที่ 108 ในการจัดอันดับนี้เช่นกัน โดยระบุว่าตั้งอยู่ในย่านที่ได้รับอิทธิพลจากจีน เรียกว่าเป็นภัตตาคารเป็ดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วก็เสิร์ฟเป็ดสไตล์กวางตุ้ง